Good morning, Star Education Company. Good morning. Can I speak to Dr. Insom, please? Yes, of course. One moment. Thanks. เป็นภาษาอังกฤษที่ใช้ในการทำงานนะคะ เวลาเราอยู่ที่ออฟฟิศเนาะ เวลามีคนโทรมา เราสามารถรับโทรศัพท์นะ ก็ทักทาย Good morning นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อบริษัทของเรานะคะ ในที่นี้ของครูก็เป็น Star Education Company นะคะ Company ก็คือบริษัทเนาะ แล้วคนที่เขาโทรมาเขาก็ฉันขอพูดกับ Can I speak to Dojai Insom, please นะคะ ก็ตามด้วย please. Can I speak to นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อคนที่เราอยากจะติดต่อนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย please นะคะเป็นคำสุภาพนะคะ Can I speak to Dojai, please นะคะแล้วถ้าอยู่นะคะ ถ้าคนที่เขาถามถึงอยู่นะคะ ในกรณีนี้เราก็ตอบ Yes, of course นะคะ ได้ได้ได้ Moment, one moment นะ one moment สักครู่นะคะ อะไรแบบ Good morning, Dojai speaking. Good morning. Is Peter there? I'm sorry, he is not in the office. Okay, thanks. กรณีนี้นะคะ คนที่เขาถามถึงนะ คนที่เขาถามถึงไม่อยู่นะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า He is not in the office นะ He is not เขาไม่ได้อยู่ in the office นะ เขาไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศนะคะในกรณีใช้ the office นะคะ เพราะว่าคำศัพท์ขึ้นต้นด้วยเสียงสระเนาะนะคะ เอาไปฝึกกันนะคะ ถ้าใครชอบนะ บทสนทนาที่ใช้เพื่อการทำงานนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกคุณครูนะ เดี๋ยวคุณครูจะมีทำคลิปเกี่ยวกับคำศัพท์ในที่ทำงานมาให้ แล้วก็บทสนทนาแบบนี้มาให้อีกนะคะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ